นครปฐมนะมีคาเฟ่ที่สุดจัดอยู่หลายที่เลย ตอนนี้เราอยู่บนปีกเครื่องบินครับ ที่เป็นเครื่องบินจริง ๆ นะ และข้างในเนี่ยก็เป็นคาเฟ่ที่เป็น specialty coffee นะครับ มีทั้งกาแฟที่ชงจากเครื่อง มีทั้งกาแฟที่เป็นเอสเปรสโซ่นะ แล้วก็มีเป็น slow bar ด้วยเนาะ ตกแต่งสวยงามมาก ๆ เลยครับ และเราสามารถเดินออกมาบนปีกเครื่องบินแบบนี้ได้ <laughs> แล้วก็ยังมีอีกหลายที่เลยนะครับ ที่เจ๋งๆ เปิดใหม่ไม่นานมานี้เอง มีคาเฟ่ที่อยู่กลางสวนมะพร้าวนะครับ และเขามีเรือกระด้งอันนี้ครับ ที่เราเนี่ยเคยเห็นแบบนี้ที่เวียดนามเนาะเคยไปที่ฮอยอันตอนนั้นมันมากเลยครับ นั่งเรือแบบนี้แล้วก็ล่องไปถ่ายรูปสวยเช่นเดียวกัน แล้วก็ยังมีคาเฟ่ที่อยู่กลางนาข้าว แต่ว่าไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยตัวอาคารที่เป็นคาเฟ่นะครับเขาเป็นรูปทรงหมวกแม่มดถ่ายรูปสวยโคตรๆเลยอะทั้งหมดนี้นะ อยู่ไม่ไกลนครปฐมเองมาให้ได้ครับ สุดยอดคาเฟ่นครปฐม
แล้ววันนี้เราขับมาด้วย Ford Mustang Mach-E รถ EV ในฝันของผมเลยครับ และคุณก็สามารถขับคันนี้มาได้เหมือนกันครับ เพราะว่าผมไม่ได้ซื้อนะ แต่ว่าเราสามารถเช่าได้จาก EVme นะครับ เฮ้ย ราคาค่าเช่าไม่แพงเลยนะครับ อยากให้ทุกคนลองโหลดแอปนี้มาเลยครับ EVme เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการเช่ารถ EV ที่รวมรถ EV ไว้มากมายหลากหลายรุ่นนะ ก็เลือกเช่าได้ตามไลฟ์สไตล์ของคุณเลยนะ หลายๆคนเนี่ยอยากจะเป็นเจ้าของรถไฟฟ้า แต่ว่าไม่รู้รุ่นไหนยี่ห้อไหนที่จะเข้ากับเราใช่ไหมลองเช่ามาขับก่อนได้เลยครับ หน้าตาของแอปเป็นแบบนี้ใช้งานง่ายมากเลยครับ เราเช่าได้ตั้งแต่ 3 วันยัน 1 ปีเลยครับเดี๋ยวจะเอายี่ห้ออะไรอะมีหมดอะและเช่ากับ EV เนี่ยนะครับเขามีบริการหลังการขายมาให้ครบเลยนะ จ่ายทีเดียวจบ ทั้งประกันการบำรุงรักษาภาษี แล้วก็บริการช่วยเหลือ พร้อมทั้งมีทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านรถ EV นะที่จะช่วยทำให้การใช้รถ EV ของคุณเนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้น โคตรตอบโจทย์เลยอะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อไม่พอนะ มีหลายสีด้วย เช่าของเขาปุ๊บเขาก็จะมาส่งให้เราถึงบ้านเลยนะครับ มาส่งและสอนใช้สอนชาร์จเสร็จสรรพ ใช้เวลาไม่นานเลยครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังโหลดมาเลยนะ EVme และตอนนี้เราก็ขับรถมาถึงนครปฐมแล้วครับ อีฉันตะโกนทันทีว่านี่มันอะไรกันครับเนี่ย สนามบินหรือเปล่าเนี่ย
มาถึงแล้วนะครับในอาการ่าเอ็นการ์เด้นถ้าเกิดตอนที่ขับรถเข้ามาเนี่ยจะตกใจนิดนึงเพราะว่ามันเคยเป็นตลาดนัดเครื่องบินนะครับ แต่พอเข้ามาในโซนของคาเฟ่ที่เขาเพิ่งทำใหม่ไม่นานมานี้นะครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมา เฮ้ย มันเหมือนหลุดเข้ามาอีกโลกนึงเลยอะแล้วก็สิ่งที่เราจะเห็นก็คือไปเอาเครื่องบินมาจากไหนเยอะแยะวะเท่าที่มองด้วยตาเปล่านะครับ 1 2 3 4 5 ใหญ่อีก 6 แล้วก็ข้างหลังนะครับ ตรงนี้เป็นน้ำตก <laughs> มีทะเลสาบ แล้วก็โอ้ย ตรงนั้นมีเป็นเหมือนเป็นเรือ แล้วก็จะมีคุณคนนี้นะครับที่เป็นอาคารอยู่อาคารที่เป็นคาเฟ่เนาะให้ถือว่าตัวคาเฟ่ตรงนี้เป็นสนามบินครับ แล้ววิธีขึ้นเครื่องบินนะ ปกติจะมีงวงช้างเลย อันนี้ขึ้นเหล่าเต็ง
ทางเข้าดูธรรมดานะ แต่พอเข้าไปปุ๊บ อีบ้าเอ้ยโคตรเท่เลยอะร้านเขาชื่อว่า Pour Overlap ซึ่งเราอยู่ในเครื่องบินจริง ๆ นะครับ เป็นซากเครื่องบินแหละ บินไม่ได้ละเขาถอดเครื่องออกไปหมดแล้วนะครับ ให้เหลือแต่โครงแล้วก็มาตกแต่งนะ สวยสุดๆเลยอะและการตกแต่งของเขาก็จะมีความเป็นวิทยาศาสตร์ทำให้คนไปเที่ยวอย่างเราดูมีความรู้ ดูฉลาดทั้งๆที่จริง ๆ แล้ว ก็ฉลาดอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยเป็นหลอดทดลองอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็น specialty coffee ด้วย
กาแฟอะไรอร่อยจ๊ะ
ถ้าตัวแนะนำจะเป็นตัวนี้ค่ะ นิการากัวค่ะ จะเป็น signature ของที่นี่ค่ะ มีสาขานี้สาขาเดียว
เครื่องบินนี่มีหลายสาขาด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีที่ไหนบ้างครับ
จะมีที่เพชรเกษมมีราชบุรี แล้วก็บนไมด้าค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นกาแฟผมไม่ทานหวานเท่าไหร่มีกาแฟดำอะไรอย่างเงี้ย
กาแฟของเราจะเป็นสูตรหวานน้อยทั้งหมดเลยค่ะ
เนี่ยดูดิ สั่งมาตั้งไว้แล้วเราดูฉลาดเลย <laughs> น่ากินด้วยนะ นี่คือ signature ของที่นี่เลยครับ ชื่อว่านิการากัวนะ เป็นกาแฟปั่น เค้กก็แนะนำนี่เลยครับ Red Velvet Cake สีสวยแล้วก็รสชาติดีเลยจ้ะ top ด้วยเบอร์รี่ต่างๆ ตอแรตอแหรนะ และใครกินกาแฟดำแบบผมนะครับ นี่คือ Espresso on the Rock เฮ้ยเมล็ดกาแฟที่นี่ไม่ธรรมดานะ แล้วก็มีให้เลือกหลายแบบครับ อร่อยมาก
กาแฟหอมเลยนะ เฮ้ยดีเกินคาดดีเลยอ่ะกาแฟดีเลยเมื่อก่อนเนี่ยจำได้ว่าเราเห็นคนมาถ่ายรูปที่นี่เยอะมันเคยฮิตมาก่อนใช่ปะแต่ว่าตอนนี้เหมือนวันที่เรามามันน่าจะเป็นวันธรรมดาครับไม่มีคนเลยเนาะก็ตอนนี้เป็นโอกาสทองนะครับใครเห็นคลิปนี้ก่อนก็รีบมานะแต่พาไปดูว่ามีมุมไหนให้นั่งกินกาแฟบ้างนะครับนี่เป็นหัวเครื่องบินนะที่เขาเคยใช้งานจริงๆครับแต่ว่าเขาก็เอาโครงสร้างข้างในนะออกไปหมดแล้วเนาะแล้วก็มองลงไปเราจะเห็นว่ามีเรือดำน้ำอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตรงข้างล่างนี้นะครับก็จะมีทางเดินลงไปเหมือนเป็นอีกโซนหนึ่งจะมีความอวกาศหน่อยเนาะคลามๆหน่อยแล้วก็ตลอดทางของเครื่องบินเนี่ยก็จะมีโต๊ะนั่งทั้งทางเลยนะแต่ว่าอีกที่หนึ่งที่อยากจะพาไปดูครับ นี่คือมุมที่โอ้เท่มากเราถือแก้วกาแฟอยู่บนปีกเครื่องบินนะครับเดินทางมาแบบเป็น10 ปีไม่เคยเดินบนปีกเครื่องบินเหมือนกันสิ่งที่เรานึกถึงอย่างเดียวเลยนะคือหนังในดวงใจของผมคือ The Secret Life of Walter Mitty นะปกเขาเนี่ยจะเป็นพระเอกนั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่บนปีกเครื่องบินแล้วเท่ดีอะใครมาจะนั่งก็ได้นะครับแต่ว่าไม่นั่งดีกว่าเดี๋ยวจะตกลงไปแล้วคราวนี้จะเรื่องใหญ่แต่เอาเป็นว่ามันเท่มากๆเลยอะเรามองลงไปก็จะมีเครื่องบินตรงนี้อีกลำหนึ่งนะครับตรงนู้นอีกลำหนึ่งอีกลำหนึ่งอีกลำไปเอามาจากไหน
ในบริเวณปีกเครื่องบินนี่นะครับ เราเดินออกมาได้ดื้อๆเลยนะ แนะนำว่าให้ออกมาช่วงเย็นๆหน่อยนะครับ ไม่งั้นมีสิทธิ์ heat stroke แน่ๆเลย ร้อนขี้แตกเลยครับ แต่ว่าในเครื่องบินเนี่ยเขาเปิดแอร์นะช่ำๆเลย ที่นี่เปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มนะครับ ก็เลือกว่าจะมาช่วงเช้าหรือมาเย็นนะ และอีกที่หนึ่งคิ้วสุดๆ แล้วก็อาหารอร่อยมากครับร้านนี้
ร้านต่อมาร้านนี้เป็นสวนมะพร้าวนะครับซึ่งเป็นจุดที่ร่มเย็นที่สุดในวันที่อากาศร้อนที่สุดคือเป็นสวนมะพร้าวจริงๆเลยนะก็เอามาทำเป็นคาเฟ่มา6 ปีแล้วครับเราจะเห็นว่าเขาเป็นแบบร่องสวนแล้วก็มีต้นมะพร้าวจริงๆยังคงปลูกแล้วก็ยังคงขายอยู่นะครับแล้วก็จะมีร่มสีสันสดใสแบบนี้แล้วก็จะมีที่นั่งมากมายนะให้เลือกนั่งเป็นแพริมน้ำร้านนี้ชื่อว่าโอทูคาเฟ่
คาเฟ่สวนมะพร้าวในพื้นที่ 5 ไร่ที่นำมะพร้าวในสวนมารังสรรค์เป็นเมนูอาหารและเครื่องดื่มเปิดมาแล้ว 6 ปีการันตีความอร่อย มากับครอบครัวเนี่ยเฮ้ยเด็กๆชอบนะร้านนี้ก็จะนั่งเป็นแคร่ส่วนตัวในน้ำแบบนี้ครับตกแต่งสวยงามเลย แล้วก็กิจกรรมในร่องสวนเนี่ย อีเรือกระมังนี่เขาน่าจะได้ไอเดียมาจากที่เวียดนามนะครับอ่ะแปะรูปให้ดูหน่อยที่เวียดนามเป็นแบบนี้นะครับแต่ที่เวียดนามเราพายเล่นไม่ได้นะ มาพายที่ร่องสวนนี้ก่อน ซึ่งก็สามารถมาพายได้เลยนะ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนแค่พายถ่ายรูปเพลินๆจบ
พ่อ
ว่าไงลูก
อยากไปสะพานพระราม8
อ๋อได้เสมอลูกโตแล้วนี่ไปเองเลย
เพราะหนูรักพ่อ
<laughs> ผมจะบอกว่าคนที่มาพายตรงนี้เนี่ยไม่มีใครพายถึง10 นาทีสักคนหนึ่ง
นี่เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของที่นี่นะครับ พอเราทานข้าวเสร็จเนี่ยเป็นเรือกระด้ง เคยเห็นอันนี้นะที่เวียดนามหลายที่เลยครับ ที่แบบเมืองริมทะเลที่ดาลัดก็มีมุยเน่ก็มี หรือที่ฮอยอันก็เคยเห็นนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยที่เวียดนามก็จะมีคนพายให้เนาะแล้วก็จะพายไปตามร่องสวนเงี้ยเราก็แบบเต้นกันมันเลยอะ เฮ้ย ใครที่ไม่เคยมาก็จะรู้สึกว่านี่มันโคลงเคลงนะแต่ว่าเราเคยนั่งมาหลายทีแล้วก็จะรู้สึกว่ามันโคลงเคลงแหละครับ แต่มันไม่จมง่ายๆ เฮ้ย จะบอกว่าวิธีการพายนะครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลยครับ แล้วก็ยืนให้มั่นคงนะครับ เป็นส่วนหนึ่งกับกระด้งนะครับ
พอเราเซียนแล้วนะครับ มันก็จะไปได้อย่างรวดเร็วนะแล้วก็พอเราเซียนแล้วมันก็จะไปได้อย่างรวดเร็วนะครับ มือเดียวก็พายได้นะครับ ใช่ครับ ใช่ ใครๆก็ทำได้ครับ <laughs> เขาเรียกว่าเรือกระด้งพลังงานคนนะครับ
เฮ้ย
และที่นั่งที่เราจะมานั่งกันเป็นแคร่แบบนี้ อาหารที่มาเสิร์ฟเป็นแบบนี้ เขาเป็นแนวอาหารไทยนะทำอร่อยเลยอะทำไม่อร่อยอยู่มาไม่ได้ถึง 6 ปีครับ แค่มาเสิร์ฟเนี่ยโอ้โหกลิ่นความแซ่บแยงจมูกขึ้นตาออกหูเลย ที่แนะนำคือยำส้มโอเพราะนครปฐมส้มโอเขาดีและเครื่อง ถึงชิบเป๋งให้กุ้งตัวใหญ่ๆมาด้วย นี่คือตำริมสวนมะพร้าวอ่อนทอด มันคือมะพร้าวเอาไปทอด อันนี้คือกรอบตึงเปรี้ยเลยนะครับ แล้วก็ราดน้ำลงไปนะแซ่บทีเดียวเชียว และนี่คือกุ้งคั่วพริกเกลือ จะบอกว่ากุ้งที่นี่เขาสดมากครับยังอยู่ริมทะเลเนี่ยมีผัดไทยกุ้งสดแบบนี้ด้วยเนาะแล้วก็มีหมี่กระเฉดกุ้งสดไปเอากุ้งมาจากไหนเนี่ยแกอยู่นครปฐมนะร้านนี้จ๋าและต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนนะโคตรแซ่บและให้เนื้อมะพร้าวอ่อนๆมาข้างในด้วย มันแซ่บเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดถึงมากๆนะครับกุ้งตัวโตๆและนี่ครับคือมะพร้าวอ่อนๆอร่อยครับอร่อยแซ่บมากเลยครับถึงเครื่องให้เครื่องไม่ห่วงเลยครับ แล้วกุ้งเนี่ยมันสดมากเลยครับแบบกุ้งมาจากไหนเนี่ยทำตัวเป็นร้านติดทะเลร้านแกอยู่นครปฐมนะไปเอามาจากไหนเนี่ยอร่อยทุกอย่างจนอยากจะไซคอแม่ครัวสักทีหนึ่ง ขอตบมือให้เลยครับ แล้วก็นอกจากของคาวเขานะครับ ของหวานนี่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะ มาที่เครื่องดื่มก่อนนะครับ หลายเมนูนี่เขาจะมีส่วนผสมของมะพร้าวลงไปด้วยนะ อันนะเขามีชานมมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นมสดมะพร้าวน้ำหอม อัญชันน้ำช่อดอกมะพร้าว ใช้มะพร้าวสดๆเลยนะ แล้วก็ของหวานเนี่ยเป็นไอติมกะทิในลูกมะพร้าวจ้ะ คนดูจ๋าดูเครื่องสิเนี่ยดูให้หน่อยว่าเครื่องเบนซินหรือดีเซล นี่เค้กมันม่วงมะพร้าวอันนี้ก็ดีมากเนื้อสัมผัสโคตรยอดเยี่ยม เค้กมะพร้าวครับแนะนำว่าให้สั่งสักอย่างไม่งั้นพุงแตกแน่นอน 2 ร้านไปแล้วนะครับ ร้านต่อไปเนี่ยเราสามารถเข้าแอป EVme นะครับแล้วก็ค้นหาสถานีชาร์จที่มีมากกว่า 1,900 จุดทั่วประเทศเลยนะเนี่ยมีบอกหมดเลยนะครับแล้วก็ตั้ง map แล้วก็ไปชาร์จได้เลย และเช่ารถ EV กับ EVme เนี่ยเขามี Emergency Charger สำหรับเสียบชาร์จที่บ้านมาให้ด้วยนะ จริงๆ ตอนเขามาส่งรถให้ที่บ้านเราเนี่ยเขาชาร์จมาให้เต็มแล้วล่ะแต่เผื่อเราขับไปไหนไกลๆเนาะคือ EVme เนี่ยเขาเกิดมาเพื่อให้คนที่สนใจรถ EV ได้ทดลองขับก่อนที่จะตัดสินใจซื้อจริงๆเนาะ เราก็เลือกเช่าได้นะครับ มีหมดเลย ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นไปยันรถสปอร์ตอะเทสลามีให้เช่าหมดนะครับ เราก็ลองเช่ามาใช้ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อจริงๆนะครับ แล้วเขารวมบริการหลังการขายมาให้ครบถ้วนเลยนะ บริการส่งและรับรถถึงที่ตามจุดที่ต้องการ พรบประกันภัยชั้นหนึ่งที่ครอบคลุมอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วก็ค่าบริการทางภาษีต่างๆ และในตลอดระยะเวลาการเช่าเนี่ยถ้ารถเราต้องเข้าศูนย์เข้าอู่เขาก็จะมอบรถทดแทนให้เมื่อรถเราอยู่ในระหว่างการบำรุงรักษาด้วยนะ แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือ standby รอเราตลอด 24 ชั่วโมงด้วยครับ อยากให้ทุกคนลองใช้ดูนะอ่ะมาถึงอีกที่ละ อีฉันตกใจอีกแล้ว เพราะเขามีหมวกคัดสรรอยู่กลางทุ่งนา โอ้ใครชอบ architecture นะ เฮ้ยร้านนี้มันออกแบบดีจริง ๆ ว่ะร้านนี้เขามีชื่อว่าชะตาธรรมชาติ เป็นคาเฟ่กลางทุ่งนา ที่ถูกออกแบบสถาปัตยกรรมให้มีความกลมกลืนกับธรรมชาติ ก็เปิดมาแล้วประมาณ 3 ปีนะครับ เป็นอีกร้านที่อาหารอร่อยโคตรๆเหมือนกัน ในร้านเนี่ยเขาจัดมุมถ่ายรูปไว้เยอะแยะเลยนะ และทุ่งนาที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับเขาก็จะปลูกสับเปลี่ยนกันทำให้มีท้องนาให้เราได้ชม ตลอดทั้งปีเนาะน่ารักมากๆ ร้านปิดทุกวันจันทร์นะจ๊ะอย่าไปวันจันทร์อย่าไปวันจันทร์นะเขาปิด
อันเนี้ยคือเขาทำออกมาจากไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ปกติมันจะเป็นทรงงอบใช่ไหมอันเนี้ยคือเขาทำออกมา architect ออกแบบให้เป็นเหมือนหมวกแม่มดหมวกคัดสรรในแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้ทำง่ายนะ ผมคุยกับเจ้าของร้านคือเขาทำเป็นปีเลยนะครับ อันเนี้ยเพื่อให้มันเป็นรูปทรงแบบเนี้ยมีความอ่อนช้อย เออ ก็ถือว่าหาดูได้ยากมากครับในไทย เดี๋ยวไปนั่งนู้นดีกว่า
เราจะเห็นว่าการออกแบบร้านนี้เนี่ยเขาใช้ไม้ไผ่เป็นวัสดุหลักเลยเนาะแล้วก็ขุดบ่อน้ำไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยอารมณ์แบบมีความเป็น tropical นะ เหมือนเราไปเที่ยวบาหลี มีเป็นโซนร้านกาแฟแบบนี้นะครับ เนี่ยมีเค้กนานาชนิด มีเค้กหม้อแกงเผือกด้วยนะ อร่อยมาก แล้วเราก็มานั่งทานตรงนี้นะครับ ใต้หมวกคัดสรรพ่อมดแม่มดเนี่ย เราจะเห็นเป็นวิวทุ่งนาแบบนี้เลยครับ ก็มีทั้งโซนที่นั่งเป็นโต๊ะทานอาหารจริงจัง แล้วก็มีเป็นเตียงนะ นอนดูทุ่งนาไป แล้วก็จะมีเป็นโซนริมน้ำจ้า เขาเลี้ยงไก่เอาไว้ด้วยครับ เป็นไก่แจ้ หน้าตาเหมือนกระปุกออมสินอะไร99อ่ะ <laughs> อ้วนปุกลุกมาก และมุมถ่ายรูปของเขานะครับ ก็จะมีตรงนี้สะพานเหินฟ้าก็เดินขึ้นไปถ่ายรูปกับท้องนาสวยทีเดียวเชียว มีเป็นเต็นท์อันนี้อยู่ข้างนอกนะครับ เราไม่ไปเพราะว่าร้อน
แล้วอาหารร้านนี้เป็นไงบ้างไหนบอกอร่อยไงมากินดิ
ร้านอาหารร้านนี้รสชาติดีมีความเป็นฟิวชั่นนะ หน้าตาดีเนาะอาหารเหรอผมเนี่ยครับผมหน้าตาดีครับ อาหารน่ากินแค่ไหนก็น่ากินสู้ผมไม่ได้ครับ ร้านนี้แนะนำเลยฮะ มีเมี่ยงบัวหลวงฮะ เป็นเมี่ยงกลีบบัวชมพูฮะ เป็นเมนูโบราณนะหาทานได้ยาก เสิร์ฟพร้อมเครื่องเคียงแล้วก็กุ้งทอดขนาดพอดีคำฮะ ส้มตำยกนาฮะ เป็นส้มตำที่รวมวัตถุดิบหลากหลายจากท้องถิ่นฮะ เป็นมะละกอสวนใกล้เคียงเนี่ยนะฮะ แล้วก็ผักบุ้งสด สดจากคะน้าเนี่ยนะฮะ สดกว่านี้ก็ต่อยแล้วฮะ แต่อยากจะบอกว่ามันแซ่บมากๆเลยฮะ เฮ้ยรำคาญตัวเองเหมือนกันว่ะ <laughs> นี่มีสปาเกตตี้ด้วยครับ ชื่อว่าสปาชะตาธรรมชาตินะ เป็นเมนูที่ร้านคิดค้นขึ้น เขาเป็นแบบซอสไข่เค็มผสมน้ำพริกเผาโรยด้วยไข่กุ้งอร่อยเลย นี่แล้วก็มีเป็นยำวุ้นเส้น2กุ้งครับ เป็นวุ้นเส้นน้ำดอกอัญชันยำรวมกับกุ้งทอดแล้วก็กุ้งลวกนะข้าวผัด2ฉุนครับ เป็นข้าวหอมมะลิผัดกับกระเทียมโทน แล้วก็ผักชะอมคลุกเคล้ากับไข่แดงเค็มอุ้ยอันนี้ก็อร่อยมาก แล้วชอบนี้มากเขาชื่อว่ายำปักซอย ผมถามเจ้าของร้านว่าแล้วมันปักซอยยังไง อ๋อปักซอยเขามีโรงงานทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เมนูก็คือยำมาม่าธรรมดา แค่นั้นอะ <laughs> แต่รสชาติดีครับ ให้คอหมูย่างโปะมาแบบนี้ด้วย แซ่บสะดือจุนเลย แล้วก็มีเป็น afternoon set ครับ มีเป็นข้าวเหนียวมะม่วงนะ มีเซตขนมไทยเสิร์ฟมาพร้อมกับชาร้อน ก็ถือว่าเป็นร้านที่บรรยากาศดีแล้วก็อาหารอร่อยมาก ๆ เลยครับ ก็ร้านนี้เปิดวันอังคารถึงศุกร์นะ 10 โมงถึงทุ่มหนึ่งเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิด 9 โมงถึง 2 ทุ่ม ย้ำอีกทีว่าปิดทุกวันจันทร์จ้ะก็ search ใน map ได้เลยนะ ทั้ง 3 ร้านที่แนะนำเนี่ยครับอยู่นครปฐมนี่เองแล้วก็ยอดเยี่ยมมาก ๆ และสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองใช้รถ EV แต่ยังไม่กล้าซื้อสักทีนะ ก็ลองมาเปิดประสบการณ์ EV Drive Style ขับในสไตล์ที่ใช่แบบง่ายๆกับ EVme กันได้นะครับ และอีกไม่นานนะ EVme เขากำลังจะมีการทำสมาชิก EVme Club Sub and Save จะได้รับสิทธิพิเศษเกี่ยวกับการใช้รถทั้งส่วนลดร้านค้าแล้วก็บริการมากมายนะ พร้อมกิจกรรมสุด Exclusive สำหรับคนใช้รถมากมายเลยจ้ะ ก็รอติดตามด้วยแล้วกันครับ แล้วก็ลองใช้สักครั้งนะแล้วคุณจะติดใจครับ โหลดแอป EVme มาใช้กัน และพาคนที่คุณรัก รักใครก็แท็กเขาชวนเข้ามานี่ครับ 3 สุดยอดคาเฟ่นครปฐมกับ อาสาพาไปหลง